ลงมา ขอโทษครับ ผมไม่สามารถลงไปฉัดกับพี่หลวงได้ครับ
ไซแต่ลงมาฉัดไม่ได้อะ
พอดีก็ทำรูไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปไหนได้ ขนาดเจ็บพุงเยี่ยวยังเยี่ยวใส่รูท่อรถ
ถ้าเคยปอมหมดแต่เด็ด ได้เรื่องกูแหละ
ตกลงไปไม่ไป
ไป แต่ถ้าไม่มัดจำไม่ได้กับผมผู้ใหญ่แดงนี่
พรรคพวก ไม่เกี่ยว ผู้ใหญ่แดง ผู้ใหญ่แดงไม่ว่า เปล่าไป ไม่เกี่ยวกัน ไม่มัดจำผมไม่ไป
น้ำเกี่ยวไร
ไม่เอากัน ไม่มัดจำผมไม่เชื่อใคร คนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนติงแล้วรับคนที่บ้านพลู
นี่
ครับ ไอ้บ่าวอันว่าไปส่งมันโลตัสที่เอาตอนไหน ผมว่าผมไปโลตัสผมก็ 200 ขาดทุนตั้ง 3,900
ไซ
มันไปโลตัสภูเก็ตนู้น
อ๋อ
บ้า มาถึงโลตัสหาดใหญ่ พอเราจอดไม่ลง หยัดมาจริงเปลือแต่
เห็นมึงไม่ถีบไปพลัดรถ
ถีบพรือได้ มันจี้เอวไปร้อนแปลบไป
ปืนเหรอ
มันถุงก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ แล้วมึงกลัวไรถุงก๋วยเตี๋ยวอะ
ไม่กลัวพรือได้อะ ถ้ามันถีบไม่แหกก็ไม่รู้กับวันผม อันตรายถึงรังไข่รู้ไหมอะ
อ๋อ โลกเอา
ตีนไก่แทงหลังผมอยู่เหลี่ยมเหลี่ยม เราอีกัดขึ้นเลย
แปลกๆ กันในบ้านนี่กูแหละ
ตกลงไปไม่ไป
ไป ลำบากกูแหลมนัก
ไม่หนักครับ คันนี้สามคนพอสวย ไม่ต้องกลัว
ไอ้รถนั้นไม่หนัก แต่มึงอันหนัก ลำบากจริง นี่ถ้าปล่อยความหนักหน้าแล้วนี่
มันก็พี่หลวงนั่งหลังเลย มันได้เบอร์กัน
กูถีบ
ถีบใส่ลาวรถเครื่อง ถีบใส่จักรยานนู่นเลย
กูภาษาได้ไม่จับ กูไม่แหลง ขนาดแหลงจับเลยยังเสียหายเลย แหลงภาษาไหร กูแหลงภาษาอีสาน ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวหลวงเคยเดี๋ยวก่อน โอ้ ขาดทุนแก่ตาย แต่ตั้งถ้วยหนึ่งยกมาสาม สั่งก๋วยเตี๋ยว เออ กูสั่งถ้วยยกมาสาม ว่าเพื่อ กว่าแม่ค้ามามีสาม ยกมาสาม กินถึงกว่ากูอิ่ม กว่าห้วยอิ่มเด้อ มีแฮงเด้อ มีแฮง ยกมีแฮงมาถ้วยแล้ว โอ้ บาซุน โอ้ กูสั่งน้ำเย็นสองแก้ว เขายกน้ำร้อนมาให้ กูด่าแม่ค้า กูว่าอีห่า กูราดหน้ามึง ก็ยกราดหน้ามาอีกห่าก็แล้ว กินกันแก่ตาย กินไม่ว่าดิ มาเก็บตังค์ดิ เก็บเบี้ย โอ้ มาเก็บเบี้ยกูไม่ให้ พอกูไม่ให้กูอีตบเลย กูว่าเดี๋ยวป๊อดตุก ยกผัดไทยมาแล้วถ้วยแล้ว โอ้ รวยไรอยู่เลยนะ จริง แหลงต้องเช็คให้ดี
หรอยนะเติ้นนะ สวัสดีครับพี่บ่าว
ครับ
นี่พี่บ่าวชื่ออะไรนี่ครับ
ผมชื่อหนูนุ้ยครับ
ไม่ใช่เติ้นแล้วว่าพี่บ่าวมันชื่ออะไร
ชื่อหนูนุ้ย
ไม่ใช่เติ้นว่าพี่บ่าวมันชื่ออะไร
อ๋อ พี่บ่าวติดรางนะครับ พอดีมันยิงก็ตายเด็กไม่กี่วัน ก็ตามกวนๆไปเนี่ยมันยิงพลัดรถเลย
อ๋อ
อันนี้ตอนตายดังอ๋อ วันนั้น แล้ว นี่น้องบ่าวชื่อไรครับ
ผมชื่อขวัญเมืองครับ
ไม่ใช่เติ้นรถน้องบ่าวมันชื่อไร
อ๋อ ขายหลบเจ้าเดิมนะเติ้นนะ
แม่กล้องปรีดปรีดไว้จำได้นานกูกัน ขี่รถไรแก่ตาย พรือไม่จ้างรถใหม่ สมัยนี้ดาวน์ไม่ใช่แพง
รถใหม่รถไรก็ได้ขี่ตะหลวง ดีกว่าผ่อนเลย ยุคนี้เอาแบบพอดีพอเพียงไว้ก่อน